ครับก็มาเข้าสู่ช่วงที่สองก็มาคุยกันต่อเลยนะครับซึ่งคุยค้างไว้เรื่องอย.นะครับตรงนี้ก็ทางอย.สคบก็เริ่มฟิตนะครับเครื่องเริ่มฟิตแล้วนะครับก็เริ่มมีการเข้าไปเขาเรียกว่าเดินสายพบผู้ประกอบการกันหลายบริษัท นะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่า kick off แล้วนะครับก็คือเริ่มเข้าไปแตะบริษัทไปตรวจตาดูแลบริษัทต่างๆที่ <coughs> ทำธุรกิจขายตรงอยู่นะครับส่วนเรื่องของการโฆษณาผ่านทีวี หรือที่เรียกว่าทีวีไดเรกทั้งหลายเนี่ยนะครับเขาก็ ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเป็นต้นไปหรือตั้งแต่ ต้นเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มออกไปตรวจสอบแล้วก็จะต้องมีการเข้มงวดในเรื่องของการโฆษณานะครับซึ่ง ในส่วนของสคบเองก็ มีการประสานงานกับทางกสทช.ครับซึ่งเป็น หน่วยงานนะครับที่กำกับดูแลในเรื่องสื่อโทรทัศน์ทีวีดาวเทียมโดยตรง ซึ่งมันก็เลยเชื่อมโยงไปหมดนะครับว่าถ้าดาบหนึ่งไม่สำเร็จก็อาศัยดาบสองนะครับแก้กันที่ตัวผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของสินค้าไม่ได้ก็ต้องเล่นตัวเจ้าของสถานีและเจ้าของโครงข่ายอาจจะต้องติดหางเลขไปด้วยหรือเปล่านะครับตรงนี้เกิดกระบวนการเกิดขึ้นนะครับว่าจะต้อง มีการเอาผิดเอาโทษ เชื่อมโยงถึงกันหมดนะครับทั้งตัวผู้ประกอบการทีวีก็อาจจะต้องรับผิดชอบด้วยนะครับมันจะมีบทลงโทษมีบทเรื่องของการจำคุกการปรับไม่เกิน หนึ่งแสน อะไรต่างๆตรงนี้ก็อยู่ในกระบวนการซึ่งเขาเริ่มเอาจริงเอาจังนะครับ ทางนี้เราก็เลย <coughs> นำเรื่องนี้นะครับมารายงานให้คุณผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการที่ติดตามชมทางสถานีโทรทัศน์ทีวีดาวเทียมทั้งหลายนะครับไม่เฉพาะช่อง ไอ เอ็น ที วี นี่นะครับก็ยังมีช่องอื่นๆอีกเยอะ อีกหลายร้อยช่องซึ่งแต่ละช่องเขาก็มีสินค้าที่มาโฆษณาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่กระทบไปถึงตัวผู้ประกอบการสถานีโทรทัศน์นะครับอีกมากมายหลายร้อยช่องทีเดียวนะครับก็จะต้องมาดูนะครับว่า สิ่งที่คิกออฟไปแล้วจริงหรือเปล่าจะเอาจริงจังขนาดไหนหรือจะเป็นไฟไหม้ฟางหรือทำเพื่อสร้างกระแสปลุกกระแสอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นเรื่องของปัญหาเรื่องของการพิจารณาเรื่องเอาจริงเอาจังเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับส่วนข่าวอื่นๆนะครับ <coughs> วันนี้ขออนุญาตคุณผู้ชมมีเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของงานวันเกียรติยศนักขายตรง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ภายใต้ทีมงาน Dynamic of Life นะครับพลังแห่งการขับเคลื่อนชีวิตพิชิตชัยชนะสู่ความสำเร็จ ครับอันนี้ก็จะมีนักขาย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชีวิตจาก สามสิบ บริษัท เข้ารับรางวัลเกียรติยศที่ว่านี้นะครับซึ่งจัดโดยสมาคมการขายตรงไทยหรือ ที ดี เอส เอ นะครับซึ่งมีคุณกิตวัฒน์ฤทธีลาวีนะครับนายกสมาคมนะครับเป็นคนแม่งานใหญ่นะครับ ซึ่งในส่วนของ ทางตลาดวิเคราะห์หรือ ไอ เอ็น ที วี ก็ได้รับเชิญไปร่วมงานนี้ด้วยนะครับก็เลยฝากประชาสัมพันธ์ว่า จะมีการจัดงานขึ้นนะครับ ที่ห้อง Royal Jubilee นะครับ Impact เมืองทองธานีนะครับวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับก็จะมี ชุมนุมนักขาย นะครับครั้งใหญ่นะครับที่ห้อง คอนเวนชั่นแห่งนี้นะครับรวมถึงมีกิจกรรมต่างๆมากมายทีเดียวนะครับซึ่งก็คงจะ เก็บภาพหรือบรรยากาศเหล่านี้มาฝากคุณผู้ชม น่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับว่ามีกิจกรรม มีสีสันอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็เลยฝากประชาสัมพันธ์นะครับถึง เพื่อนๆหรือสมาชิกที่เป็น นักธุรกิจอิสระทั้งหลายนะครับในสมาคมนะครับขายตรงไทยนะครับซึ่งถ้ามีเวลาก็น่าจะไปพบปะสังสรรค์หรือไป สร้างความคุ้นเคยกันนะครับในงานนะครับก็ย้ำอีกทีนะครับก็คือวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับซึ่งน่าจะเริ่มงานประมาณบ่ายสามครึ่งเป็นต้นไปนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนประเด็นอื่นๆ ก็อยากจะมาดูในเรื่องของ การ โหมโฆษณา นะครับของบริษัทขายตรง ค่ายใหญ่ๆนะครับซึ่งปีนี้ก็ มีน้องใหม่ที่มาแรงหลายค่ายทีเดียวนะครับก็ ไม่ได้ ใหม่แต่ตัวนะครับแต่ว่าเรื่องความรู้ความสามารถศักยภาพหรือประสบการณ์นี่ไม่ได้ใหม่เลยนะครับดูจากแผนการตลาดดูทั้งวิธีการทำงานทางการตลาดก็จะเห็นว่า มีการเติบโตแล้วก็ขยายกิจการได้อย่างรวดเร็วนะครับอย่างที่เราติดตามข่าวกันมาตลอดนะครับโดยเฉพาะกรณีของ กลุ่มไทยเฮลท์กรุ๊ปเนี่ยนะครับ ก็ ใช้งบประมาณไปแล้วนะครับประมาณห้าสิบล้านในการทำตลาดสื่อสารประชาสัมพันธ์ทั้งหลาย ทั้งทีวีฟรีทีวีโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรต่างๆทั้ง โฆษณาผ่านสื่อทางบัตรไซต์อะไรต่างๆก็จะเห็นว่า ไทยเฮลท์ปีนี้ เป็นบริษัทที่ทุกคนต้องยอมรับว่าเป็นบริษัทที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเนื่องจากว่า ทำตลาดที่เขาเรียกว่า <coughs> น้ำซึมบ่อทรายมาตลอดก็คือใช้กลยุทธ์ในการสร้าง แบรนด์ในตลาดรากหญ้าแล้วก็ค่อยโหมกระหน่ำเข้ามาสู่ ใจกลางเมืองนะครับเป็นลักษณะป่าล้อมเมืองนะครับซึ่งถือว่าถึงวันนี้ นะครับเราก็เห็นได้ชัดว่าไทยเฮลท์นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์น้ำเห็ดสกัดที่หลายๆคนรู้จักเนี่ยนะครับ กลายเป็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ ทุกคนให้การยอมรับไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดว่าไทยเฮลท์นะครับจะเริ่มเข้าไปสู่ เอ็ม แอล เอ็ม เต็มตัวแล้วณเวลานี้นะครับจากเดิมดูเหมือนจะเป็นซิงเกิลนะครับทำตลาด direct ธรรมดาแต่ว่าหลังๆพอเติบโตมากขึ้น สินค้าได้รับการยอมรับมากขึ้น มันก็เท่ากับเปิดโอกาสนะครับให้คนทำธุรกิจเครือข่ายนะครับได้มีโอกาสเข้าไปเอาสินค้าเหล่านี้นะครับไปสู่ผู้บริโภคนะครับ มาดูอีกค่ายหนึ่งนะครับก็จะเป็น กิฟเฟอรีน นะครับกิฟเฟอรีนเขาก็ ยอมรับว่าไตรมาส เกือบจะไตรมาสเลยก็ว่าได้นะครับว่าจะพยายามกระตุ้นกำลังซื้อให้ได้นะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของปีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยนะครับ ก็มีใช้งบประมาณไปแล้วนะครับในการโฆษณาทั้งฟรีทีวีที่เราเห็นเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็ไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านนะครับแล้วก็มีดึงพรีเซนเตอร์ นะครับจากดาราในละคร เทพบุตรจุฑาเทพอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ก็คือเจมมานะครับอันนี้ก็เป็น วิธีการนะครับซึ่งจำเป็นจะต้อง ตอกย้ำแบรนด์ของตัวเองนะครับเพื่อ สร้างกระแสปลุกกระแสนะครับให้คนยอมรับในตัวสินค้ามากขึ้นนะครับ ส่วนค่ายอื่นๆนะครับก็จะเห็นของ Amway นะครับ Amway บริษัทยักษ์ใหญ่แต่ก็งบก็ไม่ได้ใหญ่ตามตัวเท่าไหร่นะครับก็คือยอดขายเป็นหมื่นล้านก็จริงแต่ว่าก็คือใช้งบแบบ ถนอมเนื้อถนอมตัวพอสมควรนะครับก็คือใช้ไปประมาณ น่าจะไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านนะครับก็คืองบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการส่งเสริม การขายซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าสื่อโฆษณาในทีวีเราจะเห็นน้อยนะครับสำหรับ Amway ซึ่ง ดูแล้วกลยุทธ์มันจะเป็นวิธีการทางการตลาดที่แตกต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นหมอเสงนะครับยิงสปอตโฆษณาฟรีทีวีทุกช่อง รายการที่เรตติ้งสูงๆแม้กระทั่งละครนะครับในช่วงหลังข่าวทั้งหลายก็ยังมีหมอเสง นะครับเข้าไปแทรกตัวอยู่ตลอดเหมือนกันอันนี้ก็เป็นวิธีการซึ่งเขามองมีความเชื่อในลักษณะที่ว่าการทำแบรนด์นะครับถ้าคนเชื่อ แล้วก็กระแสนะครับเริ่มมีการยอมรับมากขึ้นการขายนะครับคนที่จะเป็นทำหน้าที่เป็น ตัวแทนขายมันก็จะมีขวัญกำลังใจที่ฮึกเหิมได้ผลหรือไม่ได้ผล ต้องไปถามตัวหมอเสงเองนะครับแต่ว่าถ้าดูจาก ความพยายามในการที่จะใช้สื่ออย่างต่อเนื่องขนาดนี้ถ้าไม่ได้ผล น่าจะถอนทัพไปตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับแต่ถึงวันนี้ก็ยังเดินหน้าลุยต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำตอบน่าจะเอาเป็นคำตอบได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ ตัวเลข งบประมาณในเรื่องของการตลาดนะครับโฆษณาประชาสัมพันธ์โดยรวมเนี่ยก็จะเห็นว่าปีนี้ในส่วนของบริษัทขายตรงนะครับก็ใช้กัน ก็เรียกว่า เต็มอัตราศึกทีเดียวนะครับก็คือบริษัทเล็ก นะครับบริษัทน้องใหม่แม้ว่าแต่ยอดขายไม่มากแต่ก็ใช้งบไปใหญ่เกินตัวก็เห็นหลายค่ายเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะของ กลุ่ม ของของไทยเฮลของอย่างที่เราได้ได้เรียนไปนะครับของ Unicity อะไรต่างๆเวลานี้ก็เริ่มโหมโฆษณากันเยอะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการโฆษณามันยังเป็น สิ่งที่จำเป็นที่จะสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ซื้อผู้บริโภคได้นะครับเนื่องจากว่าถ้า ไม่สามารถที่จะ ใช้บุคลากรหรือตัวแทนนะครับในการที่จะสร้างความยอมรับในระยะเวลาสั้นๆได้ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการหรือรูปแบบทางการตลาดซึ่งเขาก็มองว่า ยังจำเป็นจะต้องใช้นะครับแต่ว่าถ้ากลุ่มที่ไม่ยอมใช้เลย แล้วก็พยายามที่จะเดินไปในลักษณะที่อาศัยสร้างตัวแทนสร้างการยอมรับในลักษณะที่ปากต่อปาก ถามว่าสำเร็จไหมมันก็สำเร็จแต่ว่าถ้า คนอื่นเขาทำแล้วเราไม่ทำปัญหาก็คือว่า เราก็สูญเสียโอกาสเท่ากับว่าคนอื่นเดินไปไกลเราจะไม่สามารถลดระยะเวลาการเดินทาง ไปสู่จุดหมายปลายทางได้ มันก็จะทำให้เสียเวลาในการทำการตลาด ยิ่งเดินช้าคนที่เดินร่วมขบวนกับเรา ก็ไม่อยากจะเดินร่วมด้วยเนื่องจากมองว่า คนที่ไป ร่วมขบวนกับเราเนี่ยนะครับอยากจะเดินไปเร็วๆแต่ไม่สามารถเดินไปได้เร็ว มันก็อาจทำให้เกิดอาการเบื่อหน่าย เกิดอาการเซ็งได้นะครับเพราะฉะนั้นขายตรงมันก็ยังจะต้อง มีวิวัฒนาการทางการตลาดควบคู่กันไปนะครับซึ่ง เราก็คงจะเห็นว่าเวลานี้นะครับบางค่ายก็ พยายามจะใส่โปรโมชั่น แรงๆเข้าไปเหมือนกันนะครับแต่ว่า โปรโมชั่นอย่างเดียว มันก็รู้แต่ในวงแคบๆรู้เฉพาะในส่วนของคนที่เป็นทำธุรกิจเครือข่ายด้วยกันเอง แต่ว่าถ้าการใช้สื่อ นะครับเป็น media ที่เป็น mass media อย่างทีวีอะไรพวกนี้นะครับถ้าไปถึงสู่สายตาประชาชนสู่สายตาผู้บริโภคแล้วนะครับการที่จะปลุกกระแสและสร้างความยอมรับมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ทำให้คนที่ ไม่เคยคิดจะร่วมมา ไม่รู้จักแล้วก็ไม่คุ้นเคยกับบริษัทนี้เลยไม่รู้จักสินค้าประเภทนี้เลย มันก็อาจจะทำให้การตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะต้อง ทำควบคู่กันไปนะครับภาคเอกชนก็จะต้องดิ้นรนกันต่อสู้กันไปอย่างเงี้ยนะครับภาครัฐก็จะต้องไปหาทางปรับปรุงแก้ไขกฎหมายไปทำเรื่องมาตรฐานเรื่องอะไรต่างๆให้มัน ลดลดขั้นตอนทำให้มีความคล่องตัวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นทุกฝ่ายทั้งภาครัฐทั้งเอกชนนะครับตรงนี้จะต้อง ร่วมกันขับเคลื่อนกันต่อไปนะครับเอาละครับวันนี้เวลาก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับผมและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ